สวัสดีครับบาปีเตอร์อยู่ที่บนสถานีปลื้มจิตนะครับผมนะ มาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศรถไฟ บี ที เอส นะครับผม ก็มาเก็บภาพบรรยากาศบนสถานีปลื้มจิตนะครับผม ไปทุกคนไปรับชมสกายวอล์กเลยนะครับ
ไฟฟ้าหรือว่าบางทีไม่ได้มาอัปเดต
นี่ทุกคนนะ
ปีนะครับก็คือทำสองปีนะแต่วันนี้ก็มีโอกาสมาอัปเดตภาพบรรยากาศสกายวอล์ก
อ่า นี่จะเป็น ธนาคารนะครับผม กรุงศรีนะครับ
นะครับสกายวอล์กข้างล่างนะครับผมก็จะมาจะ
นี่กรุงศรีนะครับผม
ไปอัปเดตนะครับผมหลังจากที่นะครับ หลายอ่าปี
นี่ทุกคนบนสถานีรถไฟ รถไฟแล้วครับ โอ้คนขับสบายเนาะ โอ้ ประมาณสามสิบวิพี่น้องเอ๋ย มาแป๊บเดียวเนาะ อ๋ออันนี้ยาวอันนี้พี่น้อง
ทราบ ผู้ที่มีสัมภาระ กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ หรือรถเข็น
นี่ทุกคนนี่มาอัปเดตบนสกายวอล์กนะครับผมเป็น ถนนเมืองไทยนะครับแล้วก็ต้นไม้นะครับรอบรอบตึกนะครับผม โอ้โห เห็นไหมทุกคนทำมา ที่นั่งเล่นแบบชิลๆเลยทุกคน โอ้ว้าว ไอชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยครับผม ว้าวข้างหลังจะมี เสาจักรยานนะครับผม ไปทุกคนว้าวทุกคนอะไรจะสวยงามขนาดนี้นะครับผม ว้าว บนสกายวอล์กทุกคน โอ้ผู้คนพี่น้องมาเดิน ตามฟุตบาทนะครับผม ว้าว เห็นปะ สกายวอล์กอะไรจะสวยงามขนาดนี้ทุกคนป้า สวยงามอลังการจริงๆทุกคน โอ้โห ใหญ่มากเลยทุกคน มีเพดานมีครบทุกวงจรเลยครับผม ถนนวิทยุ ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวบัฟเตอร์ที่เดินรอบๆท่านผู้ชมนะครับผม จะมีต้นไม้นะครับผม นี่มีต้นไม้เนาะ ไว้จุดกลางสกายวอล์กนะครับ ว้าว เพลินจิตเพลินจิต โอ้ อันนี้มาอัปเดต บนสถานีแล้วก็มา ต่อ คลิปสกายวอล์กเลยนะครับผม นี่ครับ ว้าว ยอดจริงครับ โอ้โหมีจอดีพี่น้อง จุดกลางถนนยังมีจอดีอีกทุกคน ว้าว ยอดจริงครับ ว้าว นี่ เบิ่งเอาถนนเมืองไทยพี่น้อง โอ้ นี่ปลื้มจิตนะครับผม ตรงมี สวนลอยฟ้าด้วยนะครับผม ครับทุกคน ตรงนี้มีสวนลอยฟ้า เนี่ยบาร์เตอร์จะเดินตาม สวนลอยฟ้านะครับ โอ้ อันนี้ทางลงครับผม โอ้ ตรงนี้น่าจะปิดนะครับเนาะ ทำความสะอาดนะครับผม อ๋อยังมีซันบนนะครับ ข้างล่างจะเป็นร้านอาหาร ก็มีอีกชั้นบนส่วนลอยฟ้านะครับผม โอ้โห หล่อมีต้นไม้พี่น้องเอ้ยตึกพี่น้อง โอ้ยมีแต่กระจกทั้งนั้นทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียวเลยพี่น้องเอ้ยเห็นแนมไปเห็นแต่กระจกเสียวขนาดเลยเดี๋ยวโทรศัพท์หลุดมือทุกคน นี่เห็นปะ นี่ขนาดมีคันไดยังมีกระจกรอบๆพี่น้องป้า มีคันไดมีทางลงอีกทุกคน โอ้ยเบิ่งเอา ฝรั่งลงคันไดพี่น้อง ป้า มีกันลี นิรภัยแล้วก็จกนิรภัยนะครับเนาะ นี่ทางลงพี่น้อง จะอะไรจะขนาดนี้ทุกคน โอ้โห อันนี้เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะเดินชม สวนลอยฟ้านะครับ อยู่ข้างบนนะครับผม ไป ชมข้างบนเลยเด้อครับ โอ้โหทุกคน อ๋อรถไฟมาแล้ว นี่เป็นสวนทุกคนสวนลอยฟ้านะครับ อ๋อบ่าวเตอร์อยู่ข้างบนเนาะตอนนี้นะ นี่ทางขึ้นอีพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่พี่น้อง ข้างล่างจะเป็น ร้านอาหารเนาะจะมีร้านอา ร้านอาหารนะครับผม นี่ข้างบน ทำให้ผู้ชม ถ่าย คลิปและชมวิวกันนะครับ อยู่ตรงนี้ครับผม โอ้โห เนี่ยมีแต่ต้นไม้ทั้งนั้น เห็นบ่ทุกคน ว้า นี่ น่ะบนตึกนั่นครับ สุดยอดอลังการจริงๆคน มีแต่ตึกทางนั้นนะครับผม อันนี้ ว้าว บายบายบายปีเตอร์ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อครับไปรับชมคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับผม
ไปแล้วไปแล้ว